น้ำผักผลไม้สกัดเย็นวันนี้มีอะไรบ้าง จิงจูฉ่าย 2 แพ็ค น้ำหนักแพ็คละ 150 กรัม รวม 300 กรัม สวิสชาร์ด 6 แพ็ค แพ็คละ 150 กรัม รวมทั้งหมด 900 กรัม รวมผัก 2 อย่างอยู่ที่ 1 กิโล 2 ขีด แตงกวาญี่ปุ่น 4 ลูก แอปเปิลเขียวเบอร์ 113 20 ใบ แอปเปิลแดง 8 ใบ สมุนไพร กระชาย 100 กรัม ขิง 100 กรัม ขมิ้น 60 กรัม ได้น้ำผักผลไม้สกัดเย็น 4 ลิตรเศษๆ นำสูตรนี้ไปทำทานได้เลยครับ รสชาติดี ดีต่อสุขภาพ สวัสดีครับ